สวัสดีเด้อ เจอกันอีกเด้อ วันนี้ไม่ได้ไปไหนวันนี้ เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ลงมาดูอีกแล้ววันนี้ ไม่ได้ไปไหนก็เลยลงมาดู เกี่ยวแล้วเรียบร้อย มาดูก็ โอ้ เก็บข้าวเลี้ยนะ ข้าวเลี้ยข้าวรวง รวงก็รวงแบบธรรมดา เก็บได้ ที่จริงถ้าเก็บได้มันก็มีหลายแหละ ถ้าเก็บได้ เป็นติดขี้โคลนติดอะไรนะ เชิงหลายอยู่นั่นแหละ ข้าวขาดต้นอีกยังไม่ทันไรเลย ที่เลี้ยงงัวสนุกสนานเลย เหมาะ ใครมีงัวเอามาเลี้ยงก็ปล่อยตามสบายใจเลย นู่น แบบนี้ปล่อยมาเลี้ยงเมื่อวาน เจ้าของนี่จะมีสิทธิ์หวงได้ไหมเนี่ยนะ เพราะทางนี้แหละเป็นอย่างนั้น แต่ว่าทางอื่นมันเป็นยังไง ทางอื่นเจ้าของนาเขาหวงได้ไหม ทางนี้มันเป็นอย่างนี้หมดบ้านแล้ววะ บอกก็ไม่ฟัง นู่น ลงไปนู่นแล้วหมดแล้ว พูดตามหลักก็บอกได้ แต่นี่บอกไม่ได้ดอก รอยย่ำ แล้วก็จะฟางจะอัดได้ไม่ได้ก็ไม่ถามดอก ลุยลงอย่างเดียว ฟางก็ไม่นั่นเลย มางัวลุยนี่ สิอัดเอาก็จะได้พอได้วะดิ ฟาง วานนี้ลงมาดูงัวลุย รอยงัว รอยงัวเนี่ย ไม่เก็บก็เสียดายเนาะ เห็นก็ได้ นั่นน่ะ ดูอะไร ไปก่อน ทำก็ทำยากยาก ไม่รอด แซมยังเป็นเรื่องตายเลย เกี่ยวกับอย่างนี้ดิ แซมแล้วแซมอีก ตอนแซมก็ แซม แซมหลายอยู่ เป็นรอยงัวนี่ รอยงัวดาดเดียวเลย โอ้ย ลุยอย่างเดียว บอกก็ไม่ฟังดอก ส่วนมากจะเห็นแก่ตัวมากๆ พวกเลี้ยงงัวนี่ถ้าไม่หน้ามึนนี่เลี้ยงไม่ได้ดอก ต้องหน้ามึนอย่างเดียว มึนกลัวอะไรนั่นแหละ ว่าอย่างนี้เลย เล่าสู่กันฟังเนาะ <coughs> หน้ามึนเท่านั้นถึงเลี้ยงงัวได้ ใครไม่หน้ามึนเลี้ยงงัวไม่ได้ดอก กลัวงัวเขาไม่อิ่ม ของเขาไม่ให้ข้าวก็บางทีก็ของไม่อยู่เผลอไม่ได้ดอก พวกเลี้ยงงัวนี่ คือว่าแหละ คนเลี้ยงงัว จรรยาบรรณของการเลี้ยงงัวเขาเป็นอย่างนั้น จบต่ำจบสูงก็ไม่มีสำนึก ลุยอย่างเดียว ไม่คิดว่าของเขาของเราแล้ว ขาดความสำนึกเนาะ เห็นแก่ตัว โอ้ย เล่าให้ฟังไปอย่างนั้นแหละ ก็แนว เราก็อยากได้ฟางเนาะ ว่าจะ ก็จะมากะว่าถึงจะอัดได้ก็จะมาอัดไว้อย่างนี้น่ะ บางทีก็บอกกันเล่ากันก็ไม่หวงดอก นี่ เอ้ย ดูไปเลย เรื่องเป็นทิศเป็นทางกันไหน เล่าไปก็เล่าไปเพราะปานนั้นแหละ เล่าไปอย่างนั้นแหละ ตามที่ความมันเป็นไปเป็นมานั่นแหละ เป็นแต่คนนี่แหละ